คุณคะ ดูสภาพพี่เขา นี่ไม่ใช่หนังระทึกขวัญนะคะ แต่นี่คือสภาพนักท่องเที่ยวที่ต้องมาเจอกับเจ้าถิ่นของเมืองไทยเข้าให้แล้วค่ะ นาฬิกาปลุกพลังงานสะอาดที่ไม่มีใครต้องการ ฟังดูสิคะ ร้องแบบไม่พัก ปอดทำด้วยอะไรเนี่ย นี่กะจะปลุกให้ตื่นมาตักบาตรกันทั้งจังหวัดเลยใช่ไหมลูก ดูสิคะ วันแรกยังมองว่าเสียงนกดูสงบดีอยู่เลย ตัดภาพมาตอนนี้ พี่เขาจะรั่วแล้วค่ะ คือความเกรียนของเจ้านกกาเหว่าเนี่ย เขาจะไม่ร้องตอนเที่ยงนะคะ ต้องมาตอนตีห้าเท่านั้น จังหวะที่เรากำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มในฝัน น้องจะตะโกนขึ้นมาทันทีว่า กาเหว่า เหมือนมาถามว่า พี่เตือนยัง ผมหิวแล้วนะ ใครจะไปเชื่อนะคะ ว่านกตัวแค่เนี้ย จะทำคนตัวโตๆสติกระเจิงได้ขนาดนี้ หน้าตาก็น่าเอ็นดูนะ แต่ตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนสู้กับเราเลยค่ะ เห็นพี่เขาแล้วก็เอ็นดูนะคะเนี่ย แต่บอกเลยว่า นี่แค่เริ่มต้นค่ะ
วันนี้กรองมาเล่าจะพามาดูซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ไม่ได้มาในรูปแบบของต้มยำกุ้งหรือกางเกงช้าง แต่มันมาในรูปแบบของเสียงค่ะ ดูสภาพพี่คนนี้สิคะ คลิปฝรั่ง day หนึ่งวันแรกมาถึงไทยยังโลกสวยยิ้มแย้มฟังเสียงนก แต่พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือน คลิปฝรั่งสติหลุด สภาพกลายเป็นผู้ประสบภัยทางเสียงไปแล้วค่ะ ถามว่าน้องเป็นใคร น้องคือนักร้องเสียงทองที่เราไม่ได้จ้าง นามว่านกกาเหว่านั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า น้องเป็นใคร บินมาจากไหน และทำไมต้องจองเวรเราตอนตีห้าทุกวัน
มาค่ะ เรามาขยายความกันหน่อย ว่าเจ้านักร้องเสียงทองคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหน นกกาเหว่า หรือที่ฝรั่งเรียกแบบอินเตอร์ว่า Asian Koel เนี่ย จริงๆ น้องไม่ได้เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าเข้าใจผิด น้องคือพลเมืองอาเซียนระดับ วี ไอ พี ที่มีถิ่นพำนักกว้างขวางมากในเอเชียแปซิฟิกค่ะ ลองกางแผนที่ดูนะคะ บ้านเกิดน้องกว้างตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำคงคาในอินเดีย ลากผ่านบังกลาเทศ ศรีลังกา ทะลุเข้ามาในพม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไทยแลนด์ของเรานี่แหละค่ะ ไม่พอหน้านะคะ น้องยังบินไปโผล่ที่จีนตอนใต้ และบางสายพันธุ์ที่เป็นญาติสนิทกันเนี่ย บินไปไกลถึงออสเตรเลียเลยนะ เรียกได้ว่าน้องคือ The Global Citizen ของจริง ที่ไปที่ไหนคนก็จำเสียงได้ทั่วโลกค่ะ แล้วทำไมประเทศไทยถึงดูเหมือนจะเป็นออฟฟิศหลักของน้อง ก็เพราะบ้านเราคือจุดยุทธศาสตร์ที่ perfect ที่สุดค่ะ ต้นไม้เราเยอะ อากาศเราดี และที่สำคัญที่สุด บ้านเรามีเหยื่อชั้นดีเพียบเลยค่ะ เหยื่อในที่นี้ก็คือ นกชนิดอื่นที่น้องแอบไปวางไข่ฝากเลี้ยงนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายจะมาแฉให้ฟังว่าน้องใช้เทคนิคมิจฉาชีพยังไง ถึงหลอกแม่นกตัวอื่นได้เนียนขนาดนี้ ทีนี้มาดูเรื่องรูปลักษณ์กันบ้าง หลายคนบ่นว่าได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นตัว ฟังดีๆนะคะ ตัวที่ส่งเสียงก้าวเวาก้าวเวาท้าทายอำนาจมืดตอนตีห้าของเราเนี่ย คือนกตัวผู้เท่านั้นค่ะ น้องจะมาในลุคสาย dark สีดำขลับเงาวับไปทั้งตัว และจุดที่เด่นที่สุดคือดวงตาสีดำก่ำค่ะ ขอย้ำอีกครั้งว่าตาน้องแดงมาตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่ใช่เพราะน้องอดนอนสู้กับเรา หรือแอบไปปาร์ตี้ที่ไหนมา ตาสีแดงนี่แหละค่ะ ที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจสาวๆนกกาเหว่า ตัดภาพมาที่นกตัวเมียค่ะ คนละเรื่องเลยค่ะ น้องจะมาในชุดลายพร้อย ขาวสลับน้ำตาลเข้ม ดูเผินๆเหมือนลายเสือดาว หรือไม่ก็ลายผ้าไทยเก๋ๆเลยค่ะ ความเก่งของตัวเมียคือการพรางตัว น้องจะนิ่งมาก ซ่อนตัวเก่งสุดๆ หาตัวยากกว่าตัวผู้หลายเท่า เพราะภารกิจหลักของน้องไม่ใช่การร้องเพลงค่ะ แต่คือการแอบเข้าไปทำภารกิจลับในรังนกตัวอื่นนั่นเองค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิต ทำไมต้องร้องเวลาเดิมเป๊ะๆ น้องมีนาฬิกาปลุกของโรเล็กซ์หรือเปล่า จริงๆ แล้วมันมีคำอธิบายที่น่าสนใจค่ะ ข้อแรกคือ ทฤษฎี Acoustic Window ค่ะ ช่วงตีสี่ตีห้าคือช่วงที่โลกเงียบที่สุด อากาศนิ่งที่สุด เสียงจะเดินทางได้ไกลกว่าช่วงเวลาอื่นหลายเท่า น้องเลยเลือกช่วงนี้ในการประกาศศักดาว่า แถวนี้พี่จอง หรือเรียกสาวๆ มาเดทกันค่ะ ข้อต่อมาคือ นาฬิกาชีวภาพ นกกาเหว่าไวต่อแสงแดดแรกของวันมากค่ะ พอท้องฟ้าเริ่มสลัวสลัวฮอร์โมนความขยันน้องจะพุ่งปรี๊ดจนต้องระบายออกมาเป็นเสียงร้อง แต่ที่เราเห็นพี่ฝรั่งในคลิปเขาจะบ้าตายเนี่ย เพราะในเมืองใหญ่เสียงมันสะท้อนไปมาตามตึกค่ะ จากที่ดังธรรมดาเลยกลายเป็นลำโพงคอนเสิร์ตติดระเบียงห้องนอนไปเลย เชื่อไหมคะว่าเจ้านกกาเหว่าเนี่ยไม่ได้สร้างตำนานแค่ในไทยนะ เพราะที่สิงคโปร์น้องเคยเป็นประเด็นดราม่าระดับชาติมาแล้วค่ะ ด้วยความที่สิงคโปร์เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงและคอนโดหนาแน่น พอเจ้ากาเหว่าไปเกาะร้อง กาเหว่า กาเหว่า เสียงมันจะก้องสะท้อนไปตามตึกเหมือนเปิดลำโพงคอนเสิร์ตเลยค่ะ คนสิงคโปร์ที่รักความสงบและต้องรีบตื่นไปทำงานถึงกับสติหลุดค่ะ มีรายงานว่าคนแจ้งตำรวจและหน่วยงานรัฐบ่อยมาก บอกว่าช่วยมาจับนกตัวนี้ไปที ผมไม่ได้นอนมาเป็นอาทิตย์แล้ว ดราม่าหนักขนาดที่รัฐบาลต้องออกมาเบรกชาวเมืองว่า ใจเย็นๆนะทุกคน น้องเป็นสัตว์คุ้มครองนะ ห้ามใครไปทำร้ายหรือกำจัดน้องเด็ดขาด สรุปคือคนต้องยอมแพ้และหันมาใส่หูฟังนอนแทนค่ะ เรียกได้ว่านกกาเหว่าชนะนกคนทั้งเกาะสิงคโปร์ไปเลย แต่ตัดภาพไปที่อินเดียค่ะ เรื่องราวกลับตาลปัตรเลย ที่นู่นเขาไม่ได้มองว่านกกาเหว่าคือนกที่น่ารำคาญนะ แต่น้องคือนกเทพเจ้าค่ะ ในภาษาฮินดีจะเรียกน้องว่าโคกีลา และถูกยกย่องในบทกวีโบราณว่าเป็นนกที่มีเสียงหวานปานน้ำผึ้ง เป็นสัญลักษณ์ของความรักและฤดูใบไม้ผลิ คนอินเดียเขารักเสียงนกกาเหว่ามาก ถึงขนาดที่ว่าถ้าใครร้องเพลงเพราะๆ เขาจะเปรียบเทียบว่าร้องเพราะเหมือนนกกาเหว่าเลยค่ะ ฟังแล้วก็แอบสงสัยนะคะว่านกที่อินเดียเขาไปเข้าคอร์สเรียนร้องเพลงที่ไหนมาหรือเปล่า ทำไมคนทางนู้นถึงฟังแล้วเคลิ้ม แต่คนทางนี้ฟังแล้วอยากจะร้องไห้ แต่นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการจับแพะชนแกะ นกตัวเดียวกันแต่ต่างวัฒนธรรม มุมมองก็ต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายนี้ค่ะ แม้ว่าเจ้าน้องกาเหว่าดวงตาแดงฉานคนนี้จะขยันแกงเราตอนเช้า ตัดภาพกลับไปที่คลิปฝรั่งสติหลุด ต้องยอมรับจริง ๆ ค่ะว่า เสียงกาเหว่าเนี่ยแหละ คือ signature ของเมืองไทยที่แท้จริง มันคือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวเขตร้อนอย่างเราไปแล้ว ลองคิดดูนะคะ ถ้าเช้าวันหนึ่งเสียงนี้หายไป เมืองไทยเราคงจะเหงาพิกลสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่มาไทย แล้วไม่ได้ยินเสียงนกกาเหว่าปลุกตอนตีห้าบอกเลยว่าคุณยังมาไม่ถึงไทยที่แท้จริงค่ะ แล้วเพื่อนๆที่ดูอยู่ล่ะคะ แถวบ้านน้องเริ่มสตาร์ทเครื่องร้องเพลงกันตอนกี่โมง หรือใครมีเทคนิคไล่นกแบบสุภาพสุภาพ แบบที่น้องไม่เจ็บ แล้วเราก็ได้นอน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ ช่องกรองมาเล่ารออ่านอยู่ ส่วนตอนนี้หลังจากหาข้อมูลเรื่องนกมาทั้งคืน ดิฉันขอตัวไปหาที่งีบแข่งกับนกก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ